สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะสอนในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์ กาพย์ยานี 11 นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เชิญรับชมได้เลยค่ะ นำมาเบิ้งเลยค่ะ มาเลยค่ะ พร้อมพร้อมพร้อม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ยอดเยี่ยมมากเลยตบมือเลย เยี่ยมมากเลย มือมือมือตบมือตบมือตบไหล่อ้าว ตบไหล่ตบมือตบมือตบไหล่แล้วตลับแล้วตลับกันไปแล้วตลับแล้วตลับกันไปตบไหล่ตบไหล่ตบมือตบมือชักแกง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 ชัก ขอเดินงานออกเขียนได้ พร้อมค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง รวมใจต้านภัยหนาว คำชี้แจง ให้นักเรียน 1 ถึง 4อ้าวธันวาเข้าหน้าหนาว แสนปวดร้าวในดวงแด เยือกเย็นหนาวเหน็บแท้ อบอุ่นแม่หน้าแอบอิง เอานักเรียนอ่านเองเอามือลงค่ะเอามือลงค่ะมือวางไว้ที่โต๊ะค่ะมือวางไว้ที่โต๊ะ1 2 3ธันวาเข้าหน้าหนาวดัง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  แสนปวดร้าวในดวงแด ต่อไปดวงแด ดวงแดหมายถึงดวงใจต่อไปเยือกเย็น หนาวเหน็บแท้ อบอุ่นแม่หน้าแอบอิงอบอุ่นแม่หน้าแอบ เอานักเรียนฟังจากคำประพันธ์บทเนี้ยมันเกี่ยวกับเหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนอะไร เดือนธันวาคมใช่ไหมคะซึ่งเดือนธันวาคมเป็นหน้า หนาวเนี่ยเห็นไหมเหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่มี ความหนาวใช่ไหมหน้าหนาวแสนปวดร้าวในดวงแดเป็นไง มันหนาวแล้วโอ้โห นักเรียนลองำท่าหนาวดิอุ้ยหนาวหนาวหนาวเอาหนาวหนาวดังๆเลยอุ้ยหนาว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 จะตายอยู่แล้วโอ้ หนาวมากเลยใช่ไหม แสนปวดร้าวในดวงแดก็คือปวดหัวใจปวดไปถึงใจเลยอ่ะมันหนาวมากเลยอ่ะ หนาวหนาวแล้วเรียนลองพูดดิ หนาวหนาวมากเลยเอาทีนี้เป็นอะไรอีกอ่ะ เอาเยือกเย็น หนาวเหน็บแท้ มันหนาวแล้วก็มันเย็นเข้าไปถึงข้างในเลยอ่ะเย็นมากเลยอ่ะแล้วอะไรที่มันอุ่น อะไรที่มันอุ่นอกอุ่นแม่ หน้าแอบอิงอุ้ยหนาวหนาวอย่างนี้นึกถึงอกใคร อกใครอกแม่ สมมติว่าครูเป็นแม่แล้วเป็นไง นักเรียนเป็นไง เอามาหาแม่เร็วๆอุ้ยลูกจ๋ามาหาแม่เลยอุ้ยอุ่นไหมอุ่นไหมอุ่นไหม โอ้ยอุ่นไหมลูกจ๋าอุ่นไหมลูกโอเคโอเคอุ่นไหมลูกโอเคป้า ดีมากเลย โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ อกอุ่นแม่หน้าแอบอิงอกอุ่นแม่หน้าแอบอิงใช่ไหมลูกใช่ไหม เอาอกอุ่นแม่เนี่ยอุ้ยอุ่นมากเลยหน้าแอบอิงหน้าเมื่อกี้ครูเป็นแม่พวกเราเป็นลูกใช่ไหมลูกโอเคนะคะพอไหมหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง โอเคตอบคำถามค่ะ ตอบคำถามข้อหนึ่งค่ะ1 2 3จ้า ไม้อะไรนะไม้ ดวงอะไร ครูบอกว่าดวงแดหมายถึงอะไรนะลูก โอ้เก่งมากเลยเอาเขียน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 ดวงแดก็หมายถึงดวงใจ ดวงแดหมายถึงดวงใจหัวใจ หัวใจหัวใจหัวใจ ดวงแดหมายถึงหัวใจหรือดวงใจก็ได้นะ ใครจะเอาหัวใจหรือว่าดวงใจก็ได้ดวงใจก็ได้หัวใจก็ได้แล้วแต่ อ้าวต่อไปข้อสอง เขียน อ่านโจทย์เขียนคำที่มีอักษรนำจากคำประ เอาคุณนิดดึงลงมาค่ะจะหาคำที่มีอักษรนำค่ะ มีคำอะไรที่เป็นอักษรนำคะอ้าวเอาคำว่าอะไร อะไรนะ หน้าใช่ไหม หน้าก็ใช่หนาวก็ใช่อะไรอีกอ่ะ เหน็บ หนาวโอ้โหเก่งมากเขียนเลยลูกเขียนเลยลูกอ๋อนาเอ็นเนเนบอเนบ ถ้าคำมันเหมือนกันเอามาครั้งเดียวพอนะ หอนออาหนาหนาไม่โทหน้า หน้าแล้วก็หนาวหอนออาหนาหนาวอ
หนาว
หน้าแล้วก็หนาวแล้วมีอะไรอีกลูกหอนอเอเนเนบอ หอนอเอเนเนบอเน หอนอเอเนเนบอเน มีหน้ามีหนาวมีเหน็บ เสร็จยังคะ
ยังค่ะ
หอนอหนาหนาไม่ตรงหน้าหอนอเอเนเนบอเนบอยู่ในคำประพันธ์มีไหมลูก อ๋อดูในคำประพันธ์ได้เลย แล้วก็แจกลูกเองได้เลยหอนอหนาหนาไม่ตรงหน้าหอนอเอเนเนบอเนบหอนอหนาหนาวอหนาวใส่ลงไปเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เงยหน้าขึ้นเลยค่ะ เขียนได้สวยนะลูกนะ เขียนได้สวยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาสวยที่สุดเลย เอาเขียนช่วยเพื่อนด้วยนะ เขียนช่วยเพื่อนด้วย คนเก่ง เด็กดีมีน้ำใจ เด็กดีมีน้ำใจ ไหนใครเขียนเสร็จแล้ว ไหน
ครับ
โอเค เขียนเร็วๆนะคะ เรามาอ่านคำประพันธ์อีกบทหนึ่งมันจะมีว่าอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม น้อยนา
น้อย
ตื่นแต่เช้า รีบเร่งเท้า ก่อไฟผิง มัดหมี่ไม่ประวิง เอนหลังอิง ไออุ่นไฟ เอาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม น้อยนาตื่นแต่เช้า รีบเร่งเท้า ก่อไฟผิง มัดหมี่ไม่ประวิง เอนหลังอิง ไออุ่นไฟ เสียงไม่ดัง คะแนนเต็ม10ได้2อ่านดังๆนะลูก หนึ่ง สอง สาม น้อย เร่งเท้า ก่อไฟผิง มัดหมี่ไม่ประวิง เอนหลังอิง ไออุ่นไฟ เก่งมาก อ้าว ตัวละครจากบทนี้เป็นใคร
มัดหมี่
มีมัดหมี่แล้วมีอะไรอีก น้อยหนา มีสองคนเลย เอ๊ะ น้อยหนาทำอะไร
ก่อไฟ
ก่อนที่จะก่อไฟทำอะไร มัดน้อยหนาทำอะไร
ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้าเลย เสียงไก่ขันแล้วก็ตื่นเลย ไก่ขันยังไงนะ โอ้โอ้โอ้ ใช่ไหม ไก่ขันแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลย พอน้อยหนาตื่นแต่เช้าแล้วทำไงเอง
ล้างหน้า
ไปที่ไหน น้อยหนาตื่นแต่เช้าแล้วเขาไปไหน
เรีย
ไปอะไรไปก่อไฟ ก่อไฟทำไมก่อไฟเพื่อผิงไฟเอามืออังไฟเอามือผิงไฟ เพื่อให้ได้รับความอบอุ่นเข้าสู่ร่างกายเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไหนไหนใครเคยผิงไฟยกมือขึ้น อุ่นบ่ลูกอุ่นบ่
อุ่นค่ะ
อุ่นหลายหลายบ่
อุ่นหลาย
ไหนทำท่าอุ่นสิโอ้ยอุ่นมากเลยใช่ไหมเอออุ่นหลายหลายอุ่นคักอุ่นแน่แมันบ่ ถ้าหนาวเราต้องไปผิงไฟแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวที่เป็นไง หนาหนาไหมเออหนาหนาให้ร่างกายอบอุ่นเอาต่อไป มัดหมี่ไม่ประวิง
มา
เอ็นหลังอิงไออุ่นไฟ
เอหลังอิงไออุ่นไฟ
ใครมาใครมาใครมาผิงไฟด้วย มัดหมี่โอ้ยมัดหมี่ก็เลยบอกว่าน้อยหน่าให้เราผิงไฟด้วยเราหนาว เออ แล้วทีนี้ไอ้น้อยหน่าให้ผิงด้วยไหมล่ะ
ให้ผิงด้วย
เด็กดีมีน้ำใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคสุดยอดไปเลยเหมือนพวกเราในห้องเลย เป็นเด็กดีทุกคนตั้งใจเรียน โอเคเยี่ยมมากเอาต่อไปตอบคำถามทำไม
ทำไม
มัดหมี่จึงผิงไฟถามทำไมตอบ เพราะอะไรลูกเพราะอะไรเพราะหนาวเพราะหนาวเพราะรอเพราะ พอรออเพราะ หอนออาหนาหนาวอหนาวเพราะหนาว เพราะหนาว เอาต่อไปข้อสี่ข้อสี่ถามว่าอะไรนะ ข้อสี่เขาถามอะไรนะ เขียน เขียน เขียนอะไรลูก เขียนคำที่มีอักษรนำจากคำ
ประพันธ์ข้างต้นหนาวหนาวหนาว
ตรงนี้ตรงนี้จากบทนี้จากบทไหนบทไหน
หนาว
เราเอาแค่นี้เราเอาแค่บทนี้มีอะไรบ้าง
หนาว
มีหนาวไหมล่ะบทนี้มีหนาวไหม
ไม่มี
มีอะไรล่ะน้อย
น้อยหนา
น้อยหนาแล้วก็อะไรอีกมัดหมี่ คำว่าหมี่ตัวเนี้ยแต่ว่าเอามัดมาด้วยนะ เอาให้เป็นคำมาเลยนะ มัดหมี่กับน้อยหนาเป็นชื่อเขานะ ชื่อคนแล้วมีอะไรอีกไหมแถวเนี้ยมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอวรรคที่สี่มีไหม
หลัง
คำว่าหลังเก่งมากค่ะปรบมือให้เน็ตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเขียนเลยค่ะเขียนเลย น้อยหนามัดหมี่แล้วก็หลัง น้อยหนานอนอนอยน้อยนะไม่ตัวน้อย หอนอหนาหนาไม่เอกหนา หอนออาหนาหนาไม่เอกหนา
หอนออาหนาหนาไม่เอกหนา
มออามามาดอมัด
มามามาดอมัด
หอโมอีหมีหมีไม่เอกมีมัดมี แล้วมีคำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรคะ
ลา
หอลออะละลางอหลังใช่ไหม มี3คำ ข้อ5มีไหม ไม่มีอ่ะเขียนให้เสร็จลูกคนเก่งคนเก่ง เก่งเก่งเก่งที่สุดใน3 โลกเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เหรอคะถูกไหมล่ะลูก
ค่ะ
ไหนดูสิ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
สวยมากเลยค่ะ อันนี้หอนอเอเนเนบอเน็ตบอยไหมเน็ต ไหน โอ้สวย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 ไหนดูสิลูก ใครเสร็จแล้วอีก ไหนเอาแบบนั้นมา ป้าด
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ผลงานของนักเรียนในเรื่องของ การอ่านวิเคราะห์คำประพันธ์กาพย์ยานี 11 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะคุณได้ถ่ายผลงานให้กับผู้ชมดูด้วยค่ะ ถ่ายผลงานให้กับผู้ชมดูด้วย สวยๆนะคะ อันนี้ก็ สวยสวยเลิศเลยค่ะ อันนี้ของใครเอ่ย ของแม้นสอนนาราค่ะ ดูของแม้นสอนนาราด้วยค่ะดู สวยไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นผลงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ สอนโดยใช้นวัตกรรมกาบยานี 11 ที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเรื่องของ การถ่ายทอดในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะครูพันธ์ก็ไม่ได้บอกว่าครูพันธ์สอนดีเด่นนะคะ แต่ว่าอยากถ่ายทอดอยากขยายผลนะให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปปรับประยุกต์ใช้นะคะในการพัฒนาผู้เรียนแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคุณพ่อง่ามชมชื่นในเรื่องของการถ่ายทอดภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าแล้วก็ในเรื่องของ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธ์ตุลากันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ